สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ เข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีในรอบสัปดาห์ที่ 22 ถึง 28 กุมภาพันธ์นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาหยิบไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ชาวราศีมังกรในรอบสัปดาห์นี้นะคะ มีไพ่ Hermit ใบที่1นะคะ ไพ่ของการปลงหรือค้นพบ เขาเรียกว่าสัจธรรมของชีวิตนะคะ ไพ่ใบนี้นะ มา ช่วงนี้อาจจะสนใจทางด้านศาสนาเป็นพิเศษนะคะ หรือบางท่านก็มีแนวโน้มอาจจะได้ไปสถานที่เก่าแก่ไปวัด หรือไป ทำบุญในที่เราชอบนะคะ หรือไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นนักปราชญ์คนหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งด้วย มีความรู้บางท่านก็เป็นครูเป็นอาจารย์นะคะ เป็นคุณหมอพยาบาลเนี่ยเป็นคนที่เชี่ยวชาญจริงๆนะคะ สามารถเอาความรู้ของเรานะคะ ไปช่วยเหลือคนอื่นได้นะ ใบที่2นะคะ เป็นไพ่9ถ้วยนะคะ ด้านความรักจะเขาเรียกว่าโชคดีด้านความรัก Lucky in Love นะคะ จะพบความที่ ถูกใจเจอแล้วก็สปาร์กนะคะ แต่ก็แอบเหนื่อยแล้วก็ครุ่นคิดอยู่จะมี โฉลกสองเพศนะคะ ที่หญิงกับหญิงชายกับชาย อันนี้จะถูกโฉลกนะ แต่ระวังช่วงนี้นะคะไม่ถ้าแบบว่าไม่ได้รักเพศเดียวกันนะ ก็ ให้ระมัดระวังนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นบุคคลที่3หรือไม่ตัวเราก็ตัวแฟนคุณนี่แหละนะ อันนี้ก็ระมัดระวังด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่าจะมีทุกคนนะ แต่ให้ระวังการเผลอใจนะคะ ใบที่3จะเป็นไพ่6ดาบนะคะ ไพ่6ดาบตัวนี้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ช่วงนี้ยังไม่สามารถไปขยับเวลาให้มันสั้นได้นะคะ ปัญหามันจะคลี่คลายของมันไปเอง ต้องใช้เวลาและสถานการณ์ไปอีกนิดนึง ขอให้เราอดทนและรอคอยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จและก็โชคดีในทุกๆด้านค่ะ สวัสดีค่ะ